ทำไม่เป็นเป็นพระเอก
เมื่อวานแสดงดีทุกคนเลยครับผม
ทำยังไงทำสอน สอน
เอาสักปะหนึ่งพี่เอก
สอนพี่
พี่แนทจะแต่งแบบไหนก็ใส่ชุดลิเกธรรมดาก็หล่อ
เอาให้แม่แม่พี่พี่เขาตื่นตกตื่นใจสักทีหนึ่ง
ไม่ได้อวยนะขอบคุณครับ
เต้นไม่ค่อยเป็นนะแม่ถ้า
ชอบฉากสุดท้ายสนุกมาก มันเป็นฉากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฉากผ่อนคลายอารมณ์อ่ะทุกคน ให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ มันถึงเวลาที่เราจะได้แบบว่า ได้เวลาผ่อนคลายและเราไม่แบบไม่ต้องมานั่งแบบคิดเกี่ยวกับเรื่องและอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวนี้ทุกคนสัญญาณไม่ค่อยดี เราอย่าไป คือเราต้องให้กำลังใจยิ้มใหญ่เขานะ จริง ๆ แล้วอ่ะ ผมก็ต้องบอกทุกคนว่า ทุกคนต้องให้กำลังใจยิ้มใหญ่เขานะ เพราะว่าอะไรป่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้แล้วยิ่งแบบเดี๋ยวนี้บางวัดอ่ะ ก็คืออยู่ลึกแล้วก็ตัวสัญญาณที่ยิ้มใหญ่เขาก็จ่ายสัญญาณอ่ะ มันเราเจอแต่งานที่สัญญาณไม่ดีทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย แต่เขาก็พยายามนะทุกคนเขาก็พยายามแบบ พยายามที่จะไลฟ์ให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เรื่องจริงของพวกนี้น่ารักดีสวัสดีน้องพิษด้วยครับ น้องพิษเท่ากับอิสระ เมื่อไหร่จะมา ดูพี่แนทหน้าเวทีล่ะน้องพิษ มาบ้างสิ มาดิ ป้าเจอนะที่กำแพงตัวจริงเรามาขอบคุณมากครับป้า พี่ตะวันคิดเหมือนผมเลย ฉากฆ่าโกมินคือโคตรดี คือมันเป็นช็อตใหม่คือหนึ่งเดี๋ยวนี้เราเดินทางกันไปอ่ะ เราไม่สามารถขนพญานาคไปได้เพราะว่าหกล้อเรามันไม่สามารถเอาไปได้ แล้วพญานาคมันตัวใหญ่ที่เราทำมาใช่ไหมครับ ทีนี้นะก็ต้องมาคิดช็อตใหม่ ก็เลยคิดช็อตฆ่าโกมินใหม่คือดีมาก
พี่หลุด
กลัวตกหลุมรักพี่แนทค่ะ มาเลยค่ะ พี่รออยู่ พี่ขุดหลุมรออยู่
พูดอะไร
เรื่องโลกจารึกบันทึก
นี่ เอา
ว่าพญานาคราชภุชง เป็นคนปิดชีวิตไอ้โกมิน
เนี่ยฉากนี้คือง่ายแต่ดี
ชีวิตไอ้โกมิน
ง่าย แต่ดี ง่ายแต่ แบบ เออ มันดีว่ะอะไรเงี้ย พี่ลุ้นว่าจะตายยังไง เราเจอที่โคราชนะคะได้เลยครับผม อย่าลืมไปเชียร์พี่ที่โรงละครนะ ถ้าไม่รู้จะเชียร์ใครก็มาเชียร์พี่ก็ได้นะ <laughs> พี่ลุ้นว่าจะตายยังไงคือ พอมันไม่มีพญานาคมาครับนั่นก็ต้องมานั่งคิดว่าจะตายยังไงแต่เราไม่สามารถที่ทำอะไรยากยากได้มากเหมือนที่เราทำกับพญานาคเพราะฉะนั้นเราต้องทำง่ายๆแต่ทำยังไงให้มันแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งได้ว่ะอะไรเงี้ย ง่ายแต่มันได้อารมณ์ดีมากใช่ครับ แล้วพี่ตะวันเนาะมันง่ายแต่มันได้อารมณ์ดี
จดจำ
ให้โลกจารึกไปทั่วแผ่นฟ้า ว่ากูพญานาคราชภุชงค์ เป็นคนปิดชีวิตไอ้โกมิน
โอมินสิ้นลมหายใจด้วยมือของพญาผู้ชง
ดี แต่เปิดเสียงดังๆนะทุกคน ฟังมันจะชัดอะ
ผู้ชมครับ โอมินสิ้น
เป็นคนปิดชีวิตไอ้โกมิน
โอมินสิ้นลมหายใจด้วยมือของพญาผู้ชง ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้ง
ช็อตมิงก็ดี ช็อตมิงก็ดี ช็อตมิงช็อตไม้นี่คือเป็นช็อตที่ครั้งที่แล้ว พอถึงฉากน่ารักของน้องยิวก็น่ารักมากไอ้ยิวขำมากยิวขำมาก ต้องแบ่งแขนข้างหนึ่งพี่นุ่นแขนข้างหนึ่งพี่แนทได้แล้วค่ะได้เลยจัดไป ถ้าพร้อมพี่ก็พร้อม สวัสดีพี่ดาวถั่วครับ แล้วเมื่อคืนเรื่องมันไวพี่ตะวันมันไวกว่าปกติเพราะว่าเราเร่งเครื่อง ไอ้ยิวขำมากทุกคนได้ดูยิวป้าที่ตอนมันเป็นเสือมันยังพอขำนะเป็นหมีก็พอขำแต่เป็นนกนี่คือขำเลยเป็นนกนี่คือแบบตายเป็นนกอะแบบ ไอ้ยิวมันขำมากยิวแบบหืม อะไรขนาดนั้นว่ายิวอะไรเงี้ย ดอกแก้วเหรอครับ เอ๊ะผมได้ยินแว่วๆเหมือนเดินหน้ามีดอกแก้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เรื่องนี้นานๆคนจะขอสักทีนะ ขำมากน้องเก่งเนาะพี่เนาะขำแบบโหขำฮาเลยแบบฮาตายเลย
เสือตัวนี้ไม่ มึง ไปเด่นๆเลย ดูนะ
หนูยังขำอ่ะหนูตายเลย
พญาเหยี่ยวจงบังเกิดแก่สายตาทุกผู้ทุกนาม
เนี่ย มันไม่เห็นนะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนะ
ทุกคนไปย้อนดูกันนะ ผมอยากให้ทุกคนดู คนคิดฉากนี้คือดีมาก คือ นุเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เสือจริงใช่ไหมพี่ตะวัน พี่เป็นเพื่อนพี่นุเหรอครับ พี่เป็นพี่ชายครับ เป็นพี่ชายครับ อือหือ คือเมื่อก่อนเนี่ยฉากเนี้ยมันต้องเป็นเสือจริงที่เป็นเสือเป่าลมใช่ไหมพี่แต่พอระยะหลังมาด้วยความที่ลิเกเล่นไวอะ เสือจริงมันไม่ทันเพราะมันต้องเป่าลมกว่ามันจะได้กว่ามันจะต้องใส่ใช่ไหม ทีนี้ ก็เลยต้องใช้เป็นยิวก็นุเขาปรับปรุงมาตลอดเติ้ลเขาก็ทำมา แล้วนะก็เลยเอารู้แล้วก็เลยจัดการให้ พี่นะเคยไปลอดประตูชุมพลไหมคะเคยค่ะเคยไปลอดครั้งแรกที่ไปเลยอ่ะแบบ ที่ไปเล่นที่โรงละครครั้งแรกค่ะพี่ไปลอดเลย ไปลอดประตูชุมพลที่นั่นเลย อยากดูธรณีพิโรธ ใช่นะเป็นเพื่อนนุใช่ครับพี่เป็นเพื่อนพี่เป็นเพื่อนพี่นุครับ อืม
อปัจจยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกุ
นี่เป็นไง
อุ้ยตา
เป็นไงตา
มาเจอฉากน้องมิงอีกพี่เป็นไบโพล่าเลยฉากมิงอ่ะนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังฉากมิงกับไมค์เนี่ยเป็นฉากที่เราอ่ะรอบแรกที่ไมค์เล่นเนาะก็เล่นได้ดีแต่ว่ายังไม่ดีเท่ากับเมื่อวานนี้ เราก็พยายามแก้กันนะก็เลยเรียกน้องไมค์กับน้องมิงมาแก้ว่า ฉากนี้พี่ต้องการแค่ประมาณนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือลิเกเล่นไวสองคู่ของ ราเมศกับตัววนาลีเนี่ยมันเป็นคู่ที่สามจะใช้เวลานานไม่ได้เพราะฉะนั้นนะก็เลยเอ้ย เล่นประมาณนี้ไม้พูดคนเดียวเลยไม้เหมือนไม้สาอารมณ์เลยสาอารมณ์คนเดียวเลย แล้วมิงก็รอทุกคนพอเล่นปุ๊บทุกอย่างมันลงตัวมากมันพอดีเลยแต่ชอบมากเมื่อคืนนี้ ตัวจริงน่ารักมากจนไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะมาเลยค่ะมาเข้าใกล้พี่เลย ว่างมาได้เลยมาเลย อันนี้ผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับอาแขกไม่ทราบครับ สนุกสนุกสนุกเมื่อคืนโกมินสนุก อปติโทอปติเกิดเกิดเกิด น้องมิงเล่นบทแสดงอารมณ์ได้ดีค่ะเศร้าเศร้าตามไปใช่ครับก็ มันเหมือนจุดเริ่มต้นนะการเล่นลิเกของเราในบ้านบารมีที่มันแตกต่างไปพี่ตะวันมันเกิดจากการที่นุ่นมาอยู่พอนุ่นมาอยู่ปุ๊บเราเล่นลิเกเหมือนแบบเราเห็นนุ่นเขาเล่นสมจริงสมจังมากพวกเราก็เลยศึกษาแล้วก็ทำตามตอนนี้ลิเกในบ้านบารมีเล่นเหมือนแบบนี้หมดเลยเพราะว่า เราเหมือนเราเป็นตัวแสดงตัวนั้นไปเลยแล้วจะทำให้เราอะรู้สึกได้ชัดเจนขึ้นเราเล่นหน้าเวทีอะครับบางทีศิลปินบางคนที่มาใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเคยมาหรือว่าศิลปินบางคนที่เพิ่งเคยดูลิเกคณะเราเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันโกรธกันจริงบอกว่าทำไมตาทำไมขนาดตอนที่มันยังไม่มีบทอะ แบบบางคนที่มันไม่ทุกคนต้องสังเกตตรงนี้นะว่าลิเกบางคนที่ไม่มีบทแต่ถ้าเขาทำหน้าตาที่มันไม่ดีอะใส่ตัวละครตรงนั้นอะแสดงว่าเขากำลังอินกับบททุกคนมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบ แต่เขากำลังอินกับบท แต่ถ้า ฉากไหนที่มันตลกโปกฮาแล้วมีคนมองเนี้ย อันนั้นคือมึงไม่ชอบแต่คือถ้า ฉากเศร้าฉากโกรธ ฝ่ายพญานาคโกรธฝ่ายโกมินแล้วฝ่ายโกมินมองเนี้ย แสดงว่ามันแค้นกันหมดทุกคน เอามาให้เลยครับอย่าอายเลยครับรางวัลอ่ะให้ผมเถอะถ้าอายแล้วผมอด ใช่ครับเมื่อคืนมิงดีครับเมื่อคืนมิงดี ได้ค่ะไม่ต้องแอบมองเรามามองตรงๆได้เลยค่ะน้องพีท ทางคณะพัฒนามาก คนถึงไปดูเยอะมากน่าปลื้มใจแต่ผมก็ยังรอพี่ตะวันมาดูอยู่นะรอพี่ตะวันมาดูหน้างานสักงานหนึ่งนะ จะมีสักงานไหมที่พี่มาดูผมหน้างานมีไหม วันนี้ทีมน่าจะไม่ครบทุกคนอาจจะ on tour ไม่ได้ ถ้าพี่ไป ต้องได้กอดนะได้เลย มาเลยมากอดเลยถ้าเรามาถึงเจอกันกอดกันได้เลย มาได้เลยพี่ ไม่ขัดจัดให้เสมอ หาวสู้ครับเขาเรียกว่าไล่ลมครับไล่ลมออกจากหัวมันจะได้ไม่ง่วง ต้องไปแล้วพี่ตะวันใช่ต้องไปแล้วทุกคน ต้องมาพี่ตะวันต้องมาแล้ว แกล้งเจงมาแล้ว บารมีพาลูกน้องรวยกันทุกคนก็ มันมีโอกาสเข้ามาครับอย่างที่ผมบอกคือ มีโอกาสเข้ามาพอมีโอกาสเข้ามาอยู่ที่แต่ละคนจะไขว่คว้าไว้ได้ไหมแต่สิ่งสำคัญที่เราบอกศิลปินในบ้านบารมีที่ตลอดเลยก็คือเรามีแสงเราตรงนี้เราต้องทำให้ดีด้วยต้องทำตัวให้ดีด้วยแล้วก็ ต้องทำตัวให้เป็นคนดีด้วยคนจะได้รักเราไปนานๆ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำครับผม วันนี้ไม่กินของหวานแล้วค่ะกินไปแล้วค่ะก่อนขึ้นไลฟ์ไอติม เต็มเครื่องเลยกินข้าวเสร็จแล้วกินไอติมต่อเลย เยี่ยมจริงๆค่ะนี่คือสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังลิเกเลยพี่แล้วมันไม่ใช่แค่เราให้ลิเกในคณะทำตัวเราเป็นหัวหน้าเราก็ทำด้วย มันคือสิ่งที่มันควรจะเป็นนะพี่มันควรจะเป็นแบบนั้นมันควรที่จะ ไปในแนวนั้น เราเอาใจใส่กันนะครับเราถ้าพูดตามสาวตรงเราเอาใจใส่กันเราพยายามที่จะบอก เราพยายามที่จะดูแลกันอะไรเงี้ยอยากให้ภาพมันออกมาดีเสมอไม่ใช่ภาพออกมาดีเพราะเราสร้างภาพแต่ให้ขอให้ภาพมันออกมาดีเพราะว่าเรา เป็นคนดี เมื่อคืนดูหน้าเวทีน้องแนทหล่อมากไม่เห็นอ้วนเลยแค่อวบเองขอบคุณครับคุณแม่จะถือว่าเป็นคำชมครับ